Yo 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 what's up ยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch นะฮะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดเรื่องที่ เหมือนจะขายขำนะ แต่เหมือนว่า อาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับ Warriors แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ แวดวง NBA ใช้คำนั้นได้ปะเออนะครับจนถึงขั้นที่ แอนโทนีสเลเตอร์ต้องออกมาเขียนว่า explaining the Warriors decision to send James Wiseman to the G League คือในบทความนี้นะฮะขอให้เครดิตแอนโทนีสเลเตอร์จาก The Athletic นะครับเขาเขียนว่าทำไม Warrior ถึงต้องส่งเจมส์ไวส์แมนไปอยู่ G League นะครับซึ่งถ้าใครได้ติดตามไลฟ์ที่ผม ซัดทีมตัวเองไปนะไม่อยากจะใช้คำว่าด่าแต่กูก็ด่าไปเยอะมากนะครับนะเราได้พูดถึงประเด็นนี้ไว้แล้วนะครับเราได้พูดถึงประเด็นนี้ไว้แล้วว่ามันเกี่ยวกับเจมส์ไวส์แมนแหละนะครับแล้วก็นี่อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้จอร์แดนพูลเล่นแย่ลงนะครับ <laughs> อันนี้คือเรื่องที่น่าสนใจนะผมว่ามันแอบเกี่ยวข้องกันเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังกันเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะฮะทุกคนอย่าลืมนะขอสักนิดนึงขอสักนิดนึงนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับนะอ่ะโอเคนะมาอ้าว ออกไม่ได้แป๊บนึงนะอ่ะโอเค นะฮะ ต้องบอกว่า หลังจากที่ จบเกมเนี่ยนะครับpost game press conference นะครับเจมส์ไวส์แมนนะครับ ในเกมที่ชนะสเปอร์132-95เนี่ยเจมส์ไวส์แมนได้ลงไป 9 นาที แต่เรียกว่าแม่งเป็น 9 นาทีที่แบบว่าโคตรจะ garbage time นะครับแล้วสุดท้ายเขาต้องลงไปเล่นใน G League ครับนะ คือสตีฟเคอร์ส่งไปเล่นใน G League นะครับทางด้านของไวส์แมนเนี่ยจะลงไปเล่นที่ Santa Cruz Warrior นะครับแล้วก็จะได้ ฝึกซ้อมในอาทิตย์นี้เลย แล้วก็อาจจะได้ลงในเกมวันอาทิตย์นะครับที่จะต้องเจอกับ South Bay Lakers นั่นเองนะฮะทางด้านของสตีฟเคอร์บอกว่า เราจะไม่ได้ส่งเขาไปแบบว่าแค่เกมเดียวแล้วกลับมาไม่ใช่ แต่ว่าเราจะส่งเขาไปเลยประมาณ 10 วันประมาณนั้น หรือ อาจจะมากกว่านะครับ คือทางด้านของสตีฟเคอร์ได้ให้เหตุผลไว้นะครับว่า we will keep him there for extended period to get really good practice time and some games ก็คือเหมือนให้เวลากับไวส์แมนว่าเอ้ยนายไปซ้อมให้เต็มที่ แล้วก็ไปลงเล่นเกมให้เต็มที่นะครับ นี่คือสิ่งที่ทางด้านของสตีฟเคอร์ได้บอกไว้นะครับ ถามว่า ถ้าพูดในฝั่งไวส์แมนก็ต้องบอกว่า มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับ ในการหนึ่งคือรับแรงกดดันและรับกับแรงบาดเจ็บรวมถึงประสบการณ์ที่ยังมีไม่มากพอถูกไหมทางด้านของไวส์แมนนะครับต้องเจ็บ meniscus injury นะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าพอลงมาในสนามในซีซั่นนี้เนี่ย มันไม่ค่อยดีเอาซะเลยฮะมันไม่ค่อยดีเอาซะเลยนะครับแล้วก็มันดูแล้วเนี่ย เหมือนจะไม่เหมาะ กับทีมที่ต้องการ win now นะครับในบทบาทของ Warriors ตอนนี้นะครับคือทีมที่กำลัง win now เนาะถูกไหมผมว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แหละการที่มี Stephen Curry Klay Thompson Draymond Green แล้วเพิ่งคว้าแชมป์ในปีที่แล้วมาโดยที่ 6 ตัวหลักที่เป็น 6 ตัวจริงเนี่ยนะครับ ยังอยู่ครบ นะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายมันคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงนึกภาพออกไหมถึงแม้ว่า Warrior จะอยาก ทำ2ไทม์ไลน์แค่ไหนอยากจะพัฒนา Moody Kuminga James Wiseman ด้วยนะครับแต่ มันไม่ได้ง่ายแล้วก็ราบรื่นเสมอไปนะครับมันไม่ได้ง่ายแล้วก็ราบรื่นเสมอไปแล้วในช่วงเกมแรกๆที่ทางด้านของ Wiseman ลงเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าผลงานของทีมเนี่ยไม่ค่อยจะดีเลยนะครับทางด้านของ Slater เลยเขียนเลยครับว่า The G League is designed for this exact situation นั่นก็คือ G League อ่ะมันมีมาเพื่อการนี้นะครับ จอร์แดนพูลเคยเล่น G League มาแล้วก่อนที่จะกลับมาเบ่งบานอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับนะเบ่งบานนะเบ่งบาน โอ้ยผมตลกตัวเองโอเคนะครับแต่ทีนี้ สิ่งที่เขาบอกก็คือแต่พูลเนี่ยคือ draft อันดับที่ 28 Wiseman เนี่ยถูกกดดันมากกว่านั้นครับ เพราะว่าเขาคือ draft อันดับที่ 2 ในปี 2020 ระหว่างแอนโทนี เอ็ดเวิร์ดและลาเมโลบอลนั่นคือแรงกดดันอีกส่วนหนึ่งและในช่วงคือ draft อันดับ 2 อ่ะนึกภาพออกไหมทุกคนแล้ว Wiseman ยังถูกส่งไปเล่นใน G League อยู่เลยในปีที่ 3 ของเขาเนี่ย โอ้โหมันก็ คือถ้าผมเป็น Wiseman นะผมก็จะรู้สึกว่า นี่แม่งแย่ว่ะถูกปะอันนี้ผมจะลองพูดถึงหลายๆมุมนะในมุมมองของ Wiseman ผมก็ disappoint อยู่แล้วแล้วก็หงุดหงิดอะถ้าว่าทำไมกูต้องยังลงไปเล่นอีกนะครับทางด้านของ Slater บอกว่าเอ้ยจริงๆตอนแรกเนี่ยทางด้านของเจมส์ Wiseman ก็ทำไปได้ถึง19แล้วก็18แต้มถูกไหมนะครับแล้วโจลาคอบก็บอกว่า once in a decade talent นะใน10ปีจะมีสักคนพรสวรรค์แบบนี้นะครับแล้วในปีหน้านะครับทางด้านของเจมส์ Wiseman จะได้รับเงินอยู่ที่ 12.1 ล้านนะครับ ซึ่งถามว่ามันเยอะไหมผมบอกเลยว่ามันเยอะนะครับนะเพราะว่าเป็น draft อันดับ 2 แล้วอยู่ใน contract ชิ้นแรกที่มัน big ที่สุดอะนึกภาพออกไหม draft อันดับ 1 2 3อะมันจะได้ big contract อยู่แล้วนะครับซึ่งถามว่าไอ้ 12.1 ล้านเนี่ยมันส่งผลอะไรนะครับถ้าพูดถึง ทีมเล็กๆหรือว่าทีมที่ยังไม่ได้ win now แล้วไม่ได้เสีย luxury tax เนี่ยมันอาจจะไม่ส่งผลกระทบมากนักครับแต่ว่าถ้าเรามองในมุมมองของ Warriors ที่ต้องรับ tax มหาศาลเนี่ย มันคนละเรื่องถูกไหมเรื่องนี้มันก็ใหญ่เหมือนกันในการที่ถ้าผมมองในมุมมองของโจลาคอบหรือว่า ฝ่ายบริหารก็คือ ทำไมเราต้องเก็บเด็กคนนี้ไว้อะนึกภาพออกปะถ้า if นะ ถ้าเขาไม่มีการพัฒนา เราจำเป็นจริงๆหรอที่จะต้องเก็บผู้เล่นที่มีค่าเหนื่อยถึง 12.1 ล้าน แล้วมันทำให้เราเสีย luxury tax เพิ่มเนี่ย มันจำเป็นจริงๆ ใช่ไหมนะครับเนาะอ่ะอันนี้เราได้เริ่มได้เห็นหลายมุมมองแล้วนะครับ This is the part of his journey ฮะทางด้านของ Steve Kerr แม่งพูดเบามากนะ แล้วผมชอบการสัมภาษณ์ของเคอร์มากคือมันคือเส้นทางการเดินทางของเขาอะนะฮะทุกคนจะมีสิ่งที่แตกต่างกันออกไป เส้นทางที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แบบว่า part of his that he barely play any basketball before he got to the NBA, then he had a major injury ก็คือ Steve Kerr ยังย้ำอยู่เสมอ ผมอ่านบทสัมภาษณ์ของ Steve Kerr นะครับ ในหลาย ๆ ครั้งที่เขาได้พูดถึงเจมส์ไวส์แมนคือเขาบอกเสมอว่าคุณต้องให้เวลากับเขา และสิ่งสิ่งหนึ่งคือเขาจะย้ำเสมอว่าเขาเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมา และอีกส่วนหนึ่งก็คือเขาได้ลงเล่นก่อนที่จะมาเล่น NBA เนี่ยน้อยมาก ๆ นะครับอ่ะทางด้านของ Wiseman เนี่ยตอนแรกก็ยังอยู่ใน rotation นะครับ แล้วก็เรียกว่าถูกลากลงไปในทุก combination อ่ะหรือว่าทุกการผสมผมชอบเรียกว่า cross line up คืออันนี้ศัพท์ผมแต่งขึ้นมาเองนะ cross line up ก็คือ line up ระหว่างตัวจริงและตัวสำรองที่มัน mix กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือผมคิดว่ามันคือเจมส์ไวส์แมนexperiment หรือว่าการทดลองในการใช้เจมส์ไวส์แมนด้วยว่ามันจะ work ไหมนะครับ แต่ครับแต่มันไม่ work ฮะอย่างหนึ่งเลยฮะที่มันออกมาเป็นตัวเลขอย่างชัดเจนนั่นก็คือการฟาวครับทางด้านของเจมส์ไวส์แมนยังมีการฟาวอยู่นะครับคือการฟาวมันมีได้ทุกคนแหละเป็นเรื่องปกติโดยเฉพาะWarriors ที่แม่งฟาวเยอะมาก ๆ โดยที่ไม่ใช่แค่ไวส์แมนด้วยในช่วงแรกของเปิดฤดูกาลนะครับ แต่ทางด้านของสไนเดอร์เขียนไว้เลยครับว่าเขาไม่สามารถฮะที่จะ protect the paint หรือว่าป้องกันห่วงโดยที่ไม่ฟาวได้นะครับ และสิ่งที่มันเป็นตัวเลขที่เราใช้วัดและค่อนข้างจะมองง่ายมากกว่านั้นก็คือ ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ย มองเลยครับว่า Wiseman อยู่ตรงไหน เมื่อมี Wiseman ในสนามนะครับ 147 นาทีที่ Wiseman อยู่ในสนามทางด้านของ Warrior มี defensive rating อยู่ที่ 124.1 ครับ ซึ่งนั่นถามว่ามันเยอะไหม เดี๋ยวผมจะเปิดเทียบให้ดูฮะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดู คือต้องบอกก่อนนะว่ามันเปรียบเทียบในเชิงแบบว่าให้มันเห็นเฉยๆว่ามันมากแค่ไหนนะครับ defensive rating ที่แย่ที่สุดนะครับ คือ Detroit Pistons ในอันดับที่ 30 และ line up ที่มี James Wiseman โดนไป 124.1 Detroit Pistons ที่มีเกมรับที่แย่ที่สุดในซีซั่นนี้คือ 117.6 นะครับอันนี้คือเปรียบเทียบนะ คือมันเปรียบเทียบกันแบบตรงๆ ไม่ได้นะ แต่มันทำให้ทุกคนพอเห็นภาพได้ว่า การที่มี Wiseman อยู่ในสนามอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องดีในเกมรับเลยนะครับ และแน่นอนครับว่ามันไม่ดีต่อทีมที่กำลังมุ่งหวัง จะไปเป็นแชมป์นะครับ ไม่ใช่ play off นะ Warrior ไม่ได้หวังแค่เข้า play off แต่ Warrior หวังที่จะให้ตัวเองเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง หรือว่าเป็น defending champion เพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งเหตุผลครับ ใหญ่ ๆ เลยก็ว่าได้นะสำหรับมุมมองผมนะคือ การมี Wiseman ไม่ได้ช่วยทีม แต่มันคือการทำร้ายทีมนะครับอ่ะทีนี้ ตอนแรกผมได้เกริ่นไว้ว่ามันอาจจะเกี่ยวไม่ใช่มันอาจจะเกี่ยวผมว่ามันเกี่ยวอยู่แล้วล่ะเพราะผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วเหมือนกันว่า เคอมึงก็รู้ว่าทางด้านของจอร์แดนพูลอ่ะไม่ได้เทพขนาดที่จะสามารถแบก lineup ที่เป็นโจนาธานคูมินกาโมเสสมูดี้เจมส์ไวส์แมนเข้าไปได้เว้ยนะครับ นึกภาพออกไหมคือจอร์แดนพูลเนี่ยนะครับไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับถามว่าเขาเก่งไหมเขาเก่งนะผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วแหละว่าเขาทำได้หลายอย่างมากในเกมรุกและค่อนข้างดีด้วยนะครับ แต่ถามว่าเขายังมีส่วนที่ยังไม่ดีไหมแน่นอนครับ มันมีและเขาไม่สามารถที่จะโฮชุด second unit ได้ขนาดนั้น ทีนี้แอนโทนีสเลเตอร์เขาเขียนไว้ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือso Kerr plug him the revoked second unit without Wiseman had its best game of the season in Monday blowout of Spur นะครับ Kerr had Wiseman playing next to JaMychal Green in opening weeks นี่คือประโยคที่สำคัญครับ ทางด้านของเจมส์ไวส์แมนและจาไมเคิลกรีนฮะได้เล่นคู่กันหลาย minute มากในช่วงอาทิตย์แรกของการเปิดฤดูกาลและไวส์แมนก็ทำร้ายพูลเช่นกัน นึกภาพออกปะไวส์แมนก็ทำร้ายพูลผมเพิ่งพูดไปในไลฟ์วันนี้ว่าไวส์แมนอาจจะดึง legacy คือมีคนมาแบบมาแซวอะอารมณ์มาแซวแรงๆว่าไวส์แมนไม่จะทำ legacy ของ Stephen Curry เสียหายนะ ถ้าแม่งยังได้ลงอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งในทางตัวเลขเนี่ย ทางด้านของไวส์แมนก็ทำร้ายพูลเหมือนกัน แล้วทางด้านของสตีฟเคอร์เนี่ยก็บอกว่า I need to play him คือเคอร์บอกว่าการที่เอาจาไมเคิลไปเล่นเป็น backup four หรือว่าตำแหน่ง 4 แล้วมีเซนเตอร์อยู่ด้วยเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่option ที่ work ที่สุด การที่จาไมเคิลกรีนจะ work ที่สุดนั่นก็คือเป็น backup 5 หรือว่าเป็นชุด small ball ก็ได้ฮะแทนที่จะใช้สมมุติลูนี่ออกใช่ไหม แล้วการที่จะเอากรีน put เข้าไปเนี่ยอ่ะก็เป็นอีกหนึ่ง option และนอกจากนั้นเนี่ยก็คือการที่เอากรีนเนี่ยแหละครับ <laughs> ชื่อไม่ชื่อกรีนเหมือนกันอีกทุกคน การที่เอาจาไมเคิลเนี่ยเข้าไปแทนกรีนอีกที นึกภาพออกไหมคือเหมือนเซนเตอร์อ่ะมันจะมี3 rotation นั่นก็คือต่อจากนี้นะ ต่อจากนี้นะมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นเควอลโลนี่เป็น starting เดรมอนกรีนเป็น 4 ในชุดตัวจริงใช่ไหมหลังจากนั้นอาจจะใช้เดรมอนเป็น 5 เอ้ยเอออาจจะใช้เดรมอนเป็น 5 แล้วพอเดรมอนออกอาจจะใช้ทางด้านของจาไมเคิลกรีนเป็น 5 นะครับอ่ะอันนี้คือเรื่องที่น่าสนใจเนี่ย but hasn't decided JaMychal is better นะครับคือเหมือนเคอร์บอกว่าจาไมเคิลกรีนเนี่ยน่าจะเป็น 5 ที่เป็นตัว stretching the floor น่าจะดีกว่า เออนะครับ แล้วจะได้ช่วยจอแดนพูลด้วยในชุดสำรองนะครับเนาะเขาก็ได้ยก36 แต้มที่ทางด้านของ Warriors ชนะในวันนี้ไปด้วยนะครับเรื่องนี้น่าสนใจ และเรื่องนี้ยังคงต้องติดตามว่าเมื่อ Klay Thompson คือพัก back to back นะ เกมติดต่อกัน แล้วสิ่งที่น่าสนใจคืออะไรครับ สิ่งที่น่าสนใจคือโอเค ถ้าทางด้านของ Klay Thompson กลับมาเสร็จปั๊บ แล้วจอแดนพูลเนี่ยได้ไปเล่นใน second unit เหมือนเดิม แล้วต้องเล่นกับ cross line up คือตัวจริงบวกตัวสำรองเนี่ย ผมอยากเห็นเหมือนกันว่าทางด้านของจอแดนพูลเนี่ยจะมีสถิติที่ดีขึ้น หรือว่าเล่นง่ายขึ้นแค่ไหน เพราะส่วนหนึ่งก็คือทางด้านของโมเสสมูดี้เนี่ยก็ไม่ได้มีminute เยอะเท่าช่วงแรก ๆ แล้วดอนเต้ดิวิเชนโซเริ่มกลับมาแล้ว เริ่มมีคนที่มาถือช่วยพูลถือบอลอีกแรงหนึ่งเนี่ย ผมคาดว่าฟอร์มของจอแดนพูลน่าจะเริ่มกระเตื้องขึ้นเหมือนกันนะครับย้ำนะว่าเราอยู่ในหัวข้อเจมส์ไวส์แมนแต่ว่ามันเชื่อมไปถึง roster หรือว่า rotation ต่างๆ ที่เราเคยคุยแล้วก็เคยซัดกันมาแล้วในไลฟ์ก่อนๆนะฮะอ่ะทีนี้พอไวส์แมนหลุดออกจาก rotation เนี่ยโจนาธานคูมินกาที่ตอนแรกไม่ได้อยู่ใน rotation มาประมาณ 3-4 เกมเนี่ยเรียกว่าแทบไม่มีนาทีเลยเนี่ย ก็ได้เริ่มลงเล่นมากขึ้นนะครับ ถามว่าผมชอบโจนาธานคูมินกามากไหม ผมโอเคกับเขาเสมอนะ ผมขอย้ำตรงนี้ว่าผมไม่เคยเกลียดน้อง ถ้ามึงไม่เล่นเลอะเทอะ เช่น มึงคิดว่าตัวเองเป็นแชคคิลโอนีล มึงคิดว่าตัวเองเป็นนิโคลาโยคิชหรือว่า joel embiid ที่ใช้ไซส์ตัวเองไปเจอกับเซนเตอร์อีกฝั่งแล้วเล่นมั่วๆอย่างนั้นน่ะผมโอเคกับเขาเสมอนะครับ defense เล่นเกม transition เหมือนช่วงแรกๆในที่เขาได้ลงสนามในปีที่แล้วถ้าใครจำได้ถูกปะ defense rotation spread the floor แล้วรอยิง 3 ยิงไม่ลงไม่บ่น แต่ขอร้องอย่าเล่นมั่วนะครับ นั่นคือสิ่งที่โจนาธานคูมินกามีฮะเขาคือตัวที่มัน electrify อ่ะคือแบบเป็นตัว spark ตลอดเวลานะในซีซั่นที่แล้ว ถูกปะ cut เก็บ offensive rebound ขึ้น that's your job อะนะครับ แล้วนั่นแหละอะถ้าเราพูดถึงเรื่องดีของโจนาธานคูมินกาคือพอไวส์แมนร่วงลงมาคูมินกาจะได้ขึ้นไปนะครับเนาะแล้วก็ดูเหมือนว่า minute ของคูมินกาไม่น่าจะทำร้ายทีมเท่ากับเจมส์ไวส์แมนแต่ถามว่ามันจะดีไหม ผมว่าต้องรอพิสูจน์อีกสักประมาณ 10ถึง12 นัด แล้วเดี๋ยวผมจะตามข่าวนี้ให้ด้วยแล้วกันว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับเนาะอ่ะ ทีนี้มีเรื่องอะไรอีกนะ แล้วจริงๆทางด้านของแอนโทนีสเลเตอร์เหมือนเขียนเรื่องแบบแอนโทนีแลมเข้ามาด้วยนะครับ ว่า <clears throat> แกก็น่าจะได้ minute เรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นมากสำหรับผมผมคิดว่าเป็นตัวที่โดดเด่นขึ้นมาในช่วงนี้มากๆนะ แต่หมายถึงว่าถ้าดูโดยภาพรวมเนี่ยแอนโทนีแลมอาจจะแบบโอ้โหไม่ได้ outstanding ขนาดนั้น แต่ผมคิดว่าเขาคือตัวตัวหนึ่งที่มันฟิตกับ Warrior ได้พอประมาณเลยนะฮะ ได้พอประมาณเลยนะ เออ นะฮะ Is concerning long term development for the แป๊บนึงนะWiseman to failing rotation the best option นั่นแหละนะครับ สุดท้ายแล้วก็คือ but they can't ignore reality ฮะ ก็คือไม่สามารถเบลอความจริงได้อะว่า Wiseman ก็ต้องออกจาก bench แล้วก็ต้องออกจาก rotation ไปก่อน เพราะว่า minute ของเขาไม่ได้ช่วยอะไร Warrior เลยนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็น core ทั้งหมดของเรื่องนี้นะครับอ่ะนอกจากนั้นเนี่ยทางด้านของ Slater ก็เหมือนจะได้เขียนเรื่องราวเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย paragraph หลายๆ paragraph ที่เหลือเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็พูดถึงเรื่องที่ต้องตกลงไปเล่นใน G League นะครับจอแดนพูล ได้สัมภาษณ์มั้งแล้วก็เหมือนบอกกับเจมส์ไวส์แมนผ่านสื่อว่า อ๋อไม่ไม่เขาได้พูดกับเจมส์ไวส์แมนเลยแหละว่า I told him it's not a demotion ก็คือมันไม่ใช่ลดขั้นเว้ยนะครับ มันไม่ใช่การลงโทษนะครับ แต่ว่านายจะได้ไปอยู่ในที่ที่นายสามารถใช้ความมั่นใจได้อย่างเต็มที่ มึงจะ shoot เมื่อไหร่ก็ shoot นะครับ มึงจะได้แตะบอลเท่าไหร่ก็ได้ มึงจะใช้ move spin move หาเหวอะไรของมึงได้ทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่จอร์แดนพูลเนี่ยเหมือนจะให้กำลังใจน้องนะครับ แล้วทางด้านของเควอนลูนี่ที่เรียกว่าเป็นปากเป็นเสียงที่ nice มาก ๆ ใน locker room เนี่ยเขาก็ได้พูดเหมือนกัน ถ้าคร่าวๆก็คือในช่วง 3 ปีของเขาอ่ะเขาก็โดนแบบนี้เหมือนกันนะครับ ในปีแรกก็โดนไป 10 ปี 2 โดนไป 7 ปี 3 โดนไป 2-3 เกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ต้องมีอาการบาดเจ็บ ตอนแรกเขาก็หงุดหงิดเหมือนกัน เขาคิดว่าเขาดีพอที่จะได้อยู่ใน line-up แต่ว่าเขาก็ถูกส่งลงไป เล่นที่ลีกที่ต่ำกว่าอยู่ดีอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนมันก็เซ็งอะเนาะทุกคนก็มีความมั่นใจในตัวเองนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าไวส์แมนก็ อาจจะรู้สึกเซ็งแล้วก็รู้สึก เขาเรียกว่ายังไงนะ แบบรู้สึกไม่ดีอะ <laughs> ในการที่จะถูกส่งลงไปเนาะจริงๆแค่ไม่มี minute มันก็รู้สึกไม่ดีแล้วแหละ แต่ว่า มันคือองค์กรอะมันคือ organization อะถ้าคุณจะ คือถ้าสมมุติมันเป็นHouston Rockets อย่างเงี้ย คุณอาจจะได้ minute 30 minute ต่อเกม เกมอาจจะหมุนรอบตัวคุณแต่ว่ามันไม่ใช่ไง ถูกไหมมันไม่ใช่เนาะแล้วองค์กรก็ต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับองค์กรนั่นก็คือส่ง Wiseman ลงไป G League เพื่อ ไปสร้างและกลับมา จอแดนพูลดีได้แล้ว เควอลลูนี่ก็ถือว่าดีเพราะสิ่งนั้นนะครับ นะเพราะฉะนั้น มันอย่างที่ภูบอกแหละว่ามันไม่ใช่การลดขั้นแต่ว่ามันคือการที่ นำน้องอ่ะไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมกว่านะตอนนี้เพื่อที่จะกลับมาคือเหมือนถอยหลังไป1ก้าวเพื่อที่จะก้าวขึ้นมา 2-3 ก้าวอ่ะอันนั้นคือ situation ของเจมส์ไวส์แมนที่เขากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เว้ยแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวเขาเหมือนกันว่าเขาจะสามารถเป็นอย่างนั้นได้ไหมนะครับ นะก็น่าสนใจน่าสนใจนะครับแบบ ว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อนะฮะก็แน่นอนครับว่าหลายๆคนอาจจะมองว่า Wiseman คือ bust ไปแล้วก็ได้นะครับซึ่งถามว่าในมุมมองผมใช่ไหมในตอนนี้ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงละนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ เราได้พูดถึงเจมส์ไวส์แมน หลายๆอย่างในตอนนี้นะครับไม่ใช่ดิในหลากหลายมุมมองแล้วก็ เอามาพูดเยอะๆเลยอ่ะเนี่ย20 นาทีเนี่ย นะครับเอามาพูดเยอะๆเลยอ่ะใช้คำนั้นแล้วกันนะครับก็ รอดูฮะรอดูตอนนี้ดอนเต้กลับมาแล้วนะครับทางด้านของจาไมเคิลกรีนกลับมาอยู่ใน rotation แล้วนะครับ 8 man rotation ของ Warriors ค่อนข้างจะครบนะฮะแล้วก็มีแลมเข้ามาเป็น minute แทน Wiseman นะครับ ชุดที่จอร์แดนพูลได้เล่น อาจจะไม่ได้แย่ใน second unit นะอาจจะไม่ได้แย่เท่าช่วงแรกๆอีกแล้วผลงานของจอร์แดนพูลจากนี้อาจจะพลิก จากที่ผมซัดแกไม่ยั้งนะ140 ล้านเนี่ยจากที่ผมซัดแกไม่ยั้งผมอาจจะ ต้องโดนแฟนจอร์แดนพูลซัดกลับว่าเป็นไงล่ะมึงเห็นหรือยังนะครับนะก็ รอดูผมก็ถึงจะซัดพูลไปเยอะนะแต่ว่า of course ฮะ ยังไงผมก็ยังอยากได้พูลที่ร่างเทพเหมือนกันเนาะก็140 ล้านพูลครับช่วยทำให้คุ้มหน่อยช่วยพิสูจน์ให้ผมเห็นด้วยนะ Wiseman ถูก drop ลงไปแล้ว line up ที่คุณมีมันดีขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นสู้ๆนะฮะทั้ง Wiseman ด้วยนะแล้วก็จอร์แดนพูลด้วย อันนี้ผม concern ที่สุดคือเรื่อง second unit ที่พูลจะต้องนำว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะอ่ะเนาะประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะฮะต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับเรื่องนี้นะใครมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย